ทำให้คนผู้คนเยอะแยะมากมายเนี่ยเราถึงจะรู้ว่านี่แหละคนเวียดนามอะฮะก็คือศรัทธาท่านประธานโฮจิมินห์มากๆเคารพนะให้ความนับถือให้ความเคารพมากๆนะยิ่งยิ่งรู้ประวัติของท่านเนี่ยโหยิ่งแบบเราแบบพอฟังแล้วทึ่งมากอ่ะพูดง่ายๆโฮจิมินห์เนี่ยในในครอบครัวท่านเนี่ยมีพี่น้องทั้งหมดสามคนโฮจิมินห์นี่เป็นลูกคนสุดท้องนะครับนะครับเป็นลูกลูกชายคนสุดท้องนะครับคนโตนี่ก็คือเป็นพี่ชายของแกแล้วคนกลางนี่คือเป็นเป็นพี่สาวแล้วโฮจิมินห์เนี่ยเป็นคนสุดท้องในครอบครัวสามคนเนี่ยเกิดออกมาคือเป็นสายลับของเวียดนามทั้งหมดเลยนะครับแล้วไม่มีใครแต่งงานด้วยสามคนเนี่ยพี่น้องสามคนเนี่ยไม่มีใครแต่งงานแต่เมื่อมีอย่างหนึ่งคือแม่ของโฮจิมินห์นี่เสียตอนที่ยังเป็นสาวอยู่นะฮะก็คือแม่ของท่านโฮจิมินห์เสียตอนที่โฮจิมินห์อายุหกขวบในประวัติของประเทศเวียดนามประประวัติที่เขียนเกี่ยวกับครอบครัวโฮจิมินห์หรือว่าท่านโฮจิมินห์เนี่ยก็จะเขียนว่ามีพี่น้องทั้งหมดสามคนแต่ในความเป็นจริงเนี่ยครอบครัวโฮจิมินห์เนี่ยมีพี่น้องทั้งหมดสี่คนสี่คนโฮจิมินห์ไม่ใช่เป็นคนสุดท้องมียังมีน้องชายคนหนึ่งยังมีน้องชายคนหนึ่งนะครับแต่ว่าพอตอนที่พ่อก็เป็นครูสอนหนังสืออยู่ที่เวียดนามใต้เนี่ยผมพูดนะเริ่มขนขนขนลุกพ่อเป็นครูสอนหนังสือจีนอยู่ที่เวียดนามใต้ฉะนั้นเนี่ยแม่เสียก็กลับมากลับไม่ทันพี่ชายของโฮจิมินห์ก็เป็นสายลับหน่วยทหารสายลับของเวียดนามก็ไปทำงานแม่เสียก็กลับไม่ได้พี่สาวของโฮจิมินห์ก็เช่นเดียวกันแม่เสียเป็นสายลับก็แม่เสียก็กลับไม่ได้ฉะนั้นครับตอนที่โฮจิมินห์หกขวบแล้วแม่เสียแล้วมีน้องอีกคนหนึ่งติดมาได้ประมาณสี่เดือนนะสี่เดือนแล้วโฮจิมินห์เนี่ยครับก็ต้องดูแลน้องนะดูคือเรื่องน้องอ่ะพี่หกขวบเลี้ยงน้องสี่เดือนนะครับแล้วรู้จักว่าไปขอนมตามหมู่บ้านให้ให้น้องกินนะครับแล้วโฮจิมินห์ก็เลยตั้งชื่อน้องว่าไอ้ขอแปลว่าคือไปขอนมก็ทานไปวันๆนะครับแล้วก็ต่อมาได้ยังไม่ถึงเดือนครับนะได้ประมาณยี่สิบแปดวันน้องก็เสียฉะนั้นในประวัติในครอบครัวโฮจิมินห์เนี่ยไม่มีใครพูดถึงน้องน้องน้องขอคนนี้เลยนะฮะก็จะพูดถึงมีพี่น้องทั้งหมดสามคนแล้วโตขึ้นมาไม่มีใครแต่งงานด้วย
ที่ฮานอย มาคารวะสุสานลุงโฮที่ฮานอยนะครับตอนนี้นี่ครับ หลังจากเดินผ่านคารวะศพลุงโฮเสร็จเราก็จะเอามาข้างหน้าด้านหน้าซึ่งที่ผ่านมาต้องเข้าแถวเข้าไป ตอนนี้มาด้านหน้าหลังจากออกมาจากสุสานเราก็มีอิสระที่จะถ่ายรูปจุดนี้นะครับเนี่ยนักเรียนเหล่านี้ เดินออกมาแล้วถ้าเข้าไปถ้ายังไม่ออกมาเข้าไปเนี่ยก็จะเดินเป็นแถว นะครับก็จะเดินเป็นแถว เข้าไปฝั่งนู้นก็จะเดินเป็นแถว นะครับนะที่ กำลังเป็นแถวเดินเข้าไปนั่นคือกำลังเข้าไป สุสานลุงโฮก็อยู่จุดนี้เป็นห้องแอร์ห้องเย็น แล้วเดินผ่านไม่ให้หยุดนะครับเดินผ่าน แล้วก็มองด้านซ้ายเอานี่คือด้านหน้า จุดที่จะถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกด้านหน้าของสุสานลุงโฮที่ฮานอยเวียดนามนะครับ นี่คือด้านหน้าของสุสานสุสานจริงๆอยู่ตรงนี้ครับ สุสานจริงๆอยู่ตรงนี้ นี่ครับ นักเรียนชาวเวียดนามก็วัน เสาร์อาทิตย์ก็มา คารวะ ที่สุสานลุงโฮนี่คือบรรยากาศด้านหน้าของสุสานนะครับ นะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวเวียดนามเยอะแยะแล้วก็นักเรียน นะครับนักเรียนมากมายแล้วก็ฝั่งนู้นที่เข้าแถวเข้ามานั่นก็คือตอนเข้าไปในสุสาน นะครับ นี่คือ สุสานของท่านประธานโฮนะครับสุสานที่อยู่ข้างหน้า จุดนี้นะครับเป็นสุสานเดินเข้าไปแล้วก็ เดินผ่านเฉยๆนะครับเป็นห้องเย็น ศพของท่านจะอยู่ในห้องนี้ แล้วก็มองซ้ายก็จะเห็น มองซ้ายรู้สึกว่าจะ ได้ดูสามด้าน ดูสามด้านแล้วก็เดินผ่านออกมาเลยนะครับ นี่คือ สุสานลุงโฮที่ฮานอย ทีนี้มาดูบรรยากาศรอบๆก็จะหลังจากที่ออกมา ประชาชนนักท่องเที่ยวหรือนักเรียนก็จะมาออกันถ่ายรูปหลังจากที่มาคารวะสังเกตไหมครับ ถ่ายรูปตามจุดต่างๆ เนี่ยคือนักท่องเที่ยวและประชาชนที่เดินออกมา แล้วก็มาถ่ายรูปกันนะครับ เยอะแยะเลยนะครับ ดีหน่อยวันนี้อากาศไม่ร้อน ฝั่งนู้นนะครับคือนักท่องเที่ยวและประชาชนชาวเวียดนามและก็ชาวต่างประเทศก็จะเข้าแถวเดินเข้ามาเดินเข้ามาจะเป็นสามแถวนะครับตัดเข้ามา ระยะทางตรงนู้นก็จะเดินเข้ามาที่ใกล้ที่สุดก็อย่างน้อยๆก็หนึ่งกิโลเมตรนะครับเดินค่อยๆขยับกันเข้ามา จะไม่มีการให้นั่งดูนะครับแค่เข้าไปในสุสานลุงโฮก็จะเดินผ่านเลยเดินผ่านแล้วก็ทะลุออกมา เดินเข้าประตูนี้แล้วก็ทะลุออกมาด้านนี้นะครับ ด้านขวาของสุสานตรงนี้ก็ออกมาข้างนอกไม่มีการหยุดให้ดู
เราจะเที่ยวในบริเวณนี้เริ่มตั้งแต่ตรงนี้ก็คือด้านหลังผมเนี่ยก็คือเป็นทำเนียบประธานประเทศ นะดั้งเดิมตรงนี้ก็คือเป็นศูนย์บัญชาการของฝรั่งเศสที่มายึดครองและปกครองทั้งหมดสามประเทศในภูมิภาคอินโดจีน ในนั้นมีเวียดนามลาวและกัมพูชา เขายึดครองแล้วตรงนี้เป็นศูนย์บัญชาการแต่หลังจากที่เขาแพ้สงครามที่ทุกท่านเคยได้ยินคำว่าสงครามเดียนเบียนฟูไหมฮะ แพ้สงครามเดือนฟูแล้วเขาต้องตามสนธิสัญญาเนี่ยสอนถอนกำลังออกแล้วคืนตรงนี้ให้โฮจิมินห์อยู่ทำงาน แล้วโฮจิมินห์อยู่ทำงานในตึกนี้ครับอยู่หกเดือนหลังจากนั้นท่านก็ย้ายออกจากตึกนี้ไปอยู่อีกที่หนึ่ง ซึ่งท่านไม่อยากอยู่ในตึกนี้เพราะกลัวคนเวียดนามไม่เชื่อใจท่าน เพราะเดี๋ยว เป็นอยู่ดีกินดีเดี๋ยวจะไม่ทำงานช่วยเหลือประชาชน ท่านก็เลยอยากจะอยู่แบบเหมือนกับชาวบ้าน เพื่อให้ชาวบ้านรู้ว่าท่านยังทำงานเพื่อเพื่อประชาชนทั้งหมดนะฮะหลังจากนั้นตั้งแต่ที่โฮจิมินห์ย้ายออกแล้วตึกนี้นะฮะไม่ได้เป็นทำเนียบประธานประเทศอีก แต่เป็นจุดรับแขกบ้านแขกเมืองสำคัญของประเทศเวียดนาม ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ต่อให้ทุกวันนี้ตึกขนาดที่ไหนใหญ่โตสวยงามกว่าแต่ผู้นำของต่างประเทศมาเขาต้อนรับที่ตึกนี้ทั้งหมด นะฮะถามว่ายังเปิดทำงานอยู่ไหมเปิดในวันที่มีผู้หลักผู้ใหญ่มาเท่านั้นเองหลังจากออกจากตึกนี้เราก็จะเดินวนไปจะเจอ โรงอะไรฮะ โรงเก็บรถ นะฮะประจำตำแหน่งของท่านมีทั้งหมดสามข้างแล้วก็มาตรงห้องแถวตรงนี้จะมีห้องแถวทั้งหมดสามห้องก็คือโฮจิมินห์ย้ายจากตึกนี้นะครับมาอยู่ในห้องแถวตรงนี้อยู่ทำงานตรงนี้นะมีห้องนอนห้องรับประทานอาหารและห้องสมุด นะครับดั้งเดิมห้องแถวตรงนี้เนี่ยเป็นห้องที่ เตรียมอาหารไว้อะก่อนที่จะยกไป ในตึกนี้เพราะห้องตรงนี้จะติดกับครัวเลย นะครับแล้วโฮจิมินห์เนี่ยย้ายออกจากตึกนี้มาอยู่ที่ที่เนี่ยทั้งหมดสี่ปี นะตั้งแต่ปีห้าสี่จนถึงปีห้าแปด นะปีหนึ่งเก้าห้าสี่จนถึงปีหนึ่งเก้าห้าแปดแล้วรัฐบาลเห็นว่าผู้นำประธานประเทศเวียดนามแล้วยังกินอยู่แบบนี้มันไม่ไม่สมอ่ะไม่สมกับผู้นำอ่ะครับเป็นประธานประเทศก็เลยขออนุญาตสร้างที่อยู่ที่ทำงานใหม่ให้ท่านแต่โฮจิมินห์เนี่ยไม่อนุมัติ จนมีเหตุการณ์ครั้งหนึ่งมันเกิดขึ้นใน ทางคณะพรรคคอมมิวนิสต์ของโลกเนี่ยไปประชุมที่กุ้ยหลินของประเทศจีนโฮจิมินห์ก็ต้องไปประชุมด้วยนะในแผนการไปไปประชุมได้สิบห้าวันโฮจิมินห์ไปปุ๊บรัฐบาลก็แอบสร้างที่อยู่ที่ทำงานใหม่ให้ท่าน แล้วท่านก็กลับมาก่อนกำหนดสิบเอ็ดวันก็กลับมา ที่สร้างมาที่สร้างขึ้นมาใหม่เนี่ยยังไม่เสร็จครับแต่กลับมาแล้วเนี่ยท่านเห็นว่าถ้าเกิดรื้อถอนมันจะเสียดายฉะนั้นท่านก็เลยขอออกแบบที่ทำที่อยู่ใหม่ของท่านโดยสไตล์แบบชนเผ่าไทยขาวก็คือบ้านหลังนี้ ชนเผ่าไทยขาวก็คือเป็นบ้านไม้สองชั้นนะครับแล้วไม่มีกำแพงล้อมนอกไม่ต้องมีทหารไม่ต้องมีคนมาเฝ้าดูไม่ต้องมีคนมาดูแลท่านก็จะ ทำงานทุกอย่างและช่วยเหลือตัวเองเพราะไม่เชื่อใจใคร นะปล่อยให้โล่งๆใครมาก็จะเห็นทหารก็ไม่ต้องมาเฝ้าและย้ายจากห้องแถวตรงนี้ นะครับตั้งแต่ย้ายจากห้องแถวตรงนี้ปีหนึ่งเก้าห้าแปดมาอยู่ที่นี่ครับ ปีหนึ่งเก้าห้าแปดและเสียชีวิตที่บ้านหลังนี้ นะพอออกจากบ้านหลังนี้ปุ๊บเราจะเจอเจดีย์เสาเดียวแล้วก็อยู่ที่เจดีย์เสาเดียวเสร็จแล้วเนี่ยไหว้พระเสร็จแล้วก็เดินเดินไปที่รถ นะฮะโอเคตอนนี้ห้องน้ำอยู่ฝั่งนี้ครับเชิญครับ
บรรยากาศตึกที่ทำการลุงโฮ อันนี้ก็จะ น่าจะเป็นปูนขาวนะครับป้องกัน ปลวกขึ้น
จะเจอ
นี่คือบริเวณสุสานลุงโฮที่ฮานอยเวียดนามนะครับ บริเวณกว้างขวางก็จะเป็นที่ทำงานของลุงโฮ
รถรัสเซียผลิตออกมาให้ ให้ผู้นำใช้อย่างเดียว ไม่ได้ผลิตออกมาขาย ส่วนคัน เล็กซ้ายมือตรงนี้ครับก็คือคันนี้คือจะเป็นคันที่กลุ่มนักศึกษาเวียดนามไปเรียนที่ฝรั่งเศสรวมเงินและซื้อให้มอบให้โฮจิมินห์เป็นรุ่นโฮโด สี่ศูนย์สี่ ครับนะครับ ตั้งแต่ท่านเสียมาคือไม่เคยใช้งานอีกเลย เลขเลขทะเบียนของท่านคือ เลขที่แทงหวย
รถยนต์ที่ลุงโฮ เคยใช้ทำงานนะครับ
มันเป็นราคาถ้ามันเป็นมูลค่าเท่าไหร่ โอ้ยประเมินไม่ได้ฮะ
เปอร์โย เปอร์โย ตัวนั้นเป็นอะไร
สองคันนั้นนะไม่มีขายผลิตออกมาให้ผู้นำใช้อย่างเดียว
อ๋อ
รถประจำตำแหน่ง
ตัวนี้เป็นเปอร์โย สี่ศูนย์สี่ ทะเบียน สองสามสอง คันนั้นทะเบียน หนึ่งห้าแปด
นักศึกษารัสเซีย นักศึกษาเวียดนามไปเรียนที่เวียดนามไปเรียนที่ฝรั่งเศสซื้อให้ คันที่สองกับคันที่หนึ่ง ก็ รัฐบาลรัสเซีย
อีกคันนี้ก็จะเป็น สี่แปดหนึ่ง
มันก็
สี่แปดหนึ่ง
ทรงเหมือนโรลส์รอยซ์ ยี่ห้อรัสเซีย
เป็นห้องทำงาน ห้องทำงาน ตึกทำงานลุงโฮ อันนี้ห้อง โชว์รูป โชว์รูปถ่าย แสดงรูปถ่ายของลุงโฮ ต่อไป อาคารต่อไปนะครับ นี่คืออะไร
บ้านที่เราอยู่มาสร้างใหม่
เฮือนแล้วหมดเฮือนใหม่แล้วหมด
เพื่อนที่เรา
บ้านหลังใหม่
ตอนเรามาอยู่นี่เนาะ
แล้วมีอย่างหนึ่งที่จะมีเรื่องเล่าจากท่าน
ขอโทษนะครับ
อาหารหรือข้าวที่หุงให้โฮจิมินห์ทานเนี่ยครับทุกอย่างสมมติว่าท่านท่านทานสามคือมื้อหนึ่งเนี่ยท่านทานประมาณสองชามต้องต้องตัดไปชามหนึ่งท่านทานได้ชามเดียวเพราะทุกคนณตอนนี้ทหารก็ต้องอดคนเวียดนามอดทุกคนท่านก็กินอิ่มไม่ได้
บ้านลุงโฮ
นะแล้วก็ไอ้ที่ตัดไปนะครับแต่ละทีก็ต้องอดให้ไก่ไม่ท่าน
ที่พักลุงโฮที่ใหม่ ที่ทำงานแห่งใหม่นะครับ
นะครับนี่คือ
ที่ย้ายมาจากตึกข้างบน ด้านหลังที่ทำงานลุงโฮก็จะเป็นสระน้ำนะครับสระน้ำที่ด้านหลังเลยครับติดด้านหลัง บ้านลุงโฮที่มาพักชั่วคราวอีกจุดหนึ่งบ้านหลังเดิม ไม่ว่าจะเป็นบ้านไม่ว่าจะเป็น ที่ทำงานที่พักแล้วก็ โรงอาหาร นะครับ ยังอยู่ที่ บริเวณอนุสาวรีย์ลุงโฮ ตรงนี้จะเป็นสระน้ำกว้าง นักท่องเที่ยวก็จะเดินเข้ามามากมายเลยนะครับ ออกมาจาก การชมสุสานโฮจิมินห์ด้านสองฝั่งก็จะเป็นร้านขายของที่ระลึกนะครับ ซ้ายขวาขายอาหารขายของที่ระลึก นะครับ ด้านซ้ายด้านขวาก็จะเป็นของที่ระลึก นี่คือทางออก นะครับ ผู้คนก็จะมาออกัน เดินมาเหนื่อยก็จะมาซื้อน้ำซื้ออาหารซื้อสแน็ค พอได้รองท้องนะครับ จุดนี้จะเป็นจุดด้านหลังอนุสาวรีย์ สุสานท่านประธานโฮจิมินห์ก็จะเป็นทางออกนะครับทุกคนที่ เดินเข้าไปสุสานแล้วก็ออกมาถ่ายรูปด้านหน้าแล้วก็เดินอ้อมไปยังที่ทำงานของ ท่านประธานโฮจิมินห์ แล้วก็จะ เดินออกมาฝั่งนี้นะครับแล้วก็ เดินออกไปตามจุดนัดหมายขึ้นรถ ส่วนแถวที่อยู่ข้างหน้านะครับที่อยู่ข้างหน้านี่คือ ประชาชนทั้งในและก็ต่างประเทศก็จะมา เดินเข้าแถวเพื่อที่จะเดินเข้าไปเคารพศพ เคารพสุสานนะครับเคารพสุสานท่านประธานโฮจิมินห์ซึ่งจะต้องใช้เวลาใช้ระยะทางการเดินก็ ตอนนี้สายหน่อยตอนนี้แดดเริ่มออกเริ่มร้อนก็ระยะทางก็น่าจะประมาณ หนึ่งกิโลนะครับจากจากจุดนี้ไปนะครับ เนี่ยก็จะเข้าแถวกันอย่างนี้ ตอนนี้แดดเริ่มร้อนแล้วนะครับ ฝั่งนี้ผู้คนที่เดินออกมานะครับมาจากการชม จากการคารวะ สุสานท่านประธานโฮจิมินห์ นะครับฝั่งนี้ที่เดินออกมานะครับแล้วก็หลังจาก คารวะสุสานแล้วก็ไปเดินชมที่ทำงานบ้านสำนักงานและก็บ้านที่ลุงโฮทำงาน นี่คือจะเดินออกไปขึ้นรถ นะครับ แล้วก็ ด้านหน้าด้านหน้าที่เข้าแถวก็จะเป็น ประชาชนที่ จะเป็นชาวเวียดนามแล้วก็ต่างประเทศก็จะมาเข้าแถวกันด้านหน้าเพื่อที่จะ เข้าไป คารวะ นะครับ สุสานลุงโฮที่ด้านถนนก็จะเข้าแถวกัน ยาวเหยียดเลยนะครับน่าจะเป็นกิโล สลับการเดิน เข้าแถวไปเป็นระบบเป็นระเบียบ มีทหารคอย ดูแลกำชับ เดินไปเป็นกิโลนะครับ